โอ้โห พี่แมนมันแล้วนะครับนี่
แล้วแล้วก็ตีสามตีสี่พอดี
พี่แมนเป็นจะแปลงร่างแล้วนะครับ
พี่เอกินข้าวอีกไหม
ว้าว
ลดน้ำหนัก
นี่
เป็นคนแล้วใช่ไหม
ว้าว
กินแล้ว
ยี่สิบอีกครั้งเลยครับไม่สิบสี่ครั้งนะยี่สิบ
ห้า
อือหือ
คลอดลูกครูแล้วหนูก็ทำงานหนักทำงานหนักมากเลยอะหนูแบบไปแบบ แล้วมีแต่งานเดิน
เดินแบบ
ต่างจังหวัด
เดินแบบ
ไม่ไม่ได้เดินแบบเลยมีแต่งานต่างจังหวัด
อืมแบบไปเนี่ยโลมันซ้ำซ้ำหมดแล้ว
ไม่ใช่หรอกก็เดินทาง
อืม
น้ำปลาเจ้านี่คือเข้มดีนะ
ก็น้ำปลา
เขาแอบเติมเกลือลงไปหรือเปล่า
พี่แมนลองชุดหรือยังนะคะ
ยังไม่ได้ลองเลยค่ะ
น่าจะได้อยู่หรอกพี่
พี่
มัน
แค่ใส่ทับเฉยๆพี่ว่าไม่น่ามีปัญหาอะไรครับ
เออ คืนนางโทรมานางว่าสงสัยตาตั้งแต่เมื่อคืนเนี่ยว่ากับส่งมา
อืมอืม
อันนี้เป็นชุดของพี่แมนเลยใช่ไหมครับ ไม่ใช่เช่า
พี่กระป๋อตัดน่าจะเป็นของพี่แมนนะคะ
อืม
มันเป็นของพี่แมนเลย
เอาไว้สำหรับ on tour คอนเสิร์ต
กินข้าว
กินเลยพี่กินเลย
เฮ้ยแต่ข้าวกินกินอีกเที่ยวนึง
เบียร์มึงอย่ากินเยอะนะ
เป็นยังไง
ไม่ มันจะกินมะขามเยอะระวังกิน
นี่ฮะ พี่แมนเสริมหล่อมากนะฮะวันนี้
อีก็จอดเท่านั้นก็
วันที่ 25 นี้นะครับ คนเมาก็มีหัวใจนะฮะ ทางช่องสาวน้อยลำเพลินอินดี้เรคคอร์ดนะครับ เวลา 9 โมงเช้านะครับ
ลองก่อนลอง มีไก่
เป็นเพลงแรกนะครับ ในการสังกัดอยู่สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ เพลง cover คือเพลงยืนหนึ่งแม่นเขายืนเมาแม่นอ้ายนะฮะคือเพลง cover cover ยังติดหนึ่งมาแรงเลยนะครับ แล้วเราก็จะมาเชียร์มาแชร์กับนะครับ วันที่ 25 นี้นะฮะกับเพลงของพี่แมนนะฮะแล้วก็ 27 นะครับ นวนครนะครับ พี่แมน on tour กทมนะครับ โชว์ที่นวนครนะครับ พี่น้องชาวนวนครก็รอติดตามกันได้เลยนะครับ 27 นี้นะฮะ <coughs> นี่บรรยากาศสดๆนะครับที่ จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ เราอยู่ห่างจากงานวันนี้นะครับแค่เพียงแค่หนึ่งกิโลกว่าๆนะครับ
สวัสดีจ้าทุกคนเห็นสตูดิโอตอนนี้คือเวลาหนึ่งทุ่ม
วันนี้วันดีเลยนะวันพฤหัสนะครับ
พี่แมนแต่งหน้าอยู่นะคะ แล้วเราก็เออแค่ซีนซิง
เราอยู่ที่บ้านหนองตาโฮมนะครับตำบลขี้เหล็กอำเภออาจสามารถจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ
อ่า ทำหัวมันมีไฮไก่ทุกคนรู้จักไฮ
วันนี้เป็นงานยิ่งใหญ่เลยนะครับ งาน
ทุกคนรู้จักไฮไหมไฮเราก็เรียกไฮ ให้ขึ้นหัว
งานฉลองพระธาตุหรือ
คอย
งาน
ให้ขึ้นหัวคอยเพราะว่า
งานอะไรสักอย่างนี่แหละ
มี
หรือว่าอะไรนะ ยกฉัตรเหรอ เห็นยกเห็นรถเครนมาด้วย
มี มาอืม
ยกช่อช่อฟ้าเหรอ ช่อฟ้าเหรอครับบอส อืม นี่เราถามมาหาเนี่ยงานวันนี้งานงานอะไร
พ่อใหญ่
นี่ไงมาดูมาหา
เขาว่า
พ่อใหญ่โจพ่อใหญ่
เขาเขาบรรจุ
พ่อใหญ่โจอยู่ตั้งแต่
พับ
เขาไปเอาสารีริกธาตุอยู่นี่มาครับ
มาคนแรก
อ๋อ
เขาเขาก็เลยเอาธาตุขึ้นไปบรรจุข้างบน
ก็ยังไม่กลับ
บนบนฉัตรเหรอ
สุดยอดจริงๆ
ครับ
พี่แมน
อ๋อ
เขาบรรจุมาเศร้า
นะคะ พี่แมนก็แต่งหน้าอยู่ แต่งหน้าโดย น้องตองคนสวย
คนเดิม
น้องสวยคนเดิม
มากับช่างคู่ใจ
มากับช่างคู่ใจคนสวยของฉัน
สวยพระเอกมิวสิกอีก
อืมเด้
อันนี้
สวยพระเอกเอ็มวี
อันนี้พูดตอนที่เขากลับใช่ไหม
เออ
ตอนแรกมาเจอผมก็นึกว่าเขาเป็นนางเอก
ทรงผมก็ทรงเดียวกันด้วยนะคะทรงผมก็ทรง
วาย
ตัวผมก็เดียวกัน
เดียวกัน
เออ
เอาหน้าสวยนะหน้าสวย
แมน
พี่แมนก็
งั้นก็
โดนกดดันโดยเอ่อน้ำเพชรแล้ว คือหนาเล่าหนาดีอยู่แล้วง่ายมาต้อง
พี่
อืม
พี่แมนไม่เท่าไหร่
แต่ง
makeup ดีกว่า
อืม
น้องตองคือทีมละตองตองอีกวันหนึ่งคืออีตองยังใช้คำว่าอีตอง อีตองลบ
อืม อืม
มือนั่นคือแลนลบกล่องเบิร์ดมือ
อืม
แล้วแบบมันไปทางไหนอ่ะ มันมีแต่ติดเฟรมไม่เข้าใจ เพราะหลังๆมาเนี่ย แย่แล้วไปยืนหลังกล่องดี
อืม
เสียงกลับมาปกติยังตองเลย
ยังค่ะ
ว่าแม่นางเอกหมอลำไปล่ำมา
อุ้ยยิ่งกว่า
อืมเสียงมันเสียงไอ้ตองมันหายค่ะทุกคน เสียงตองมันหาย มานี่ว่าแม่นไปล่ำน้ำมูด้วยเหรอนี่ช่วงทาปากแล้วก็ชุดนะคะ ชุดสวยๆขอบคุณจากพี่เป้กับพี่ป้อด้วยนี่ชุดของพี่แมนนะคะ เจอกันใน MV ความรักอันนี้หมดค่ะ
วันที่วันที่
วันที่ 25 เดือนเมษาปีหน้าค่ะจบแบบว่า
เออ
อืม เป็นการพูดไปกดดันตัวเองเนาะแล้วก็บอกว่าเอ่อคุณอเพชรผมขอที่เสื้อสองตัว
อืม
และบุวันมาเรียบร้อย หนูกลับบ้านคือวันที่ยี่สิบ
อืม
อ่า
แล้วหนูก็จะโอเค หนูก็จะไปส่งให้ หนูก็บอกโอเคเดี๋ยวหนูส่งให้
อืม อืม
ขอส่งที่เสื้อ
เออ
หนูบอกว่า
นู่น
เจ้าก็บอกพื้นคนจ่อๆให้เลย
อยู่นั่นพูดจัง เราได้ยินอยู่ดอก เรื่องปกติของเรา เรื่องปกติของ
ถือ teaser สองตัวนะจ๊ะ
ที่จะส่งตัว
ส่งวันไหนจ๊ะ ส่งวันไหน
ส่งมาที่ยี่สิบดึกดึก
ตั้งแต่คบกันมาเท่านี้ว่ามันเจอกับเลี้ยงซิวว่าแม่นบ่
เบงที่ตลอด แล้วตีสามค่ะ
บ่พื้นแล้วนะ
เออ
ตีสามคิดงานได้ก็คือโทร โทรตอนตีสาม
แม่น
อืม
คอยรู้ว่าเจ้าว่าท่านได้นอน
คิดหางานตีสามกับช่างหา
อืม
คอยรู้ว่าเจ้าว่าท่านได้นอนบอกเขาดิคอยรู้ว่าเจ้าว่าท่านนอน
อืม
ผู้ใดบอกลืมปิดออนเฟซบุ๊ก
อยากได้แบบนี้แบบนี้แบบนี้คือนางจะวางแบบเอ่อโครงของนางเออนางก็จะวางแบบ
อืม อืม
เวลานางคิดงานได้ปืมได้เพราะว่าคนคิดทันทีเนาะ
อืม
ว่าเข้าใจ
เพลงแหลกเข้ากล้วยเป็นมันเนี่ยเนาะ
เนียน
เฮ้ยมา
ซีรีส์ขึ้นก่อนเลย
ทำถ่ายสองวันค่ะ
ได้สองมือ
ซีรีส์ไม่เหรอไม่ใช่ MV นะ ซีรีส์
ใช่ถ่ายสองวัน
เป็นซีรีส์ เน็บ
นางเอกอะอันแอนอรดี
เด้อแล้วการลองดูฮี่
เน็บ เน็บเหนื่อยกับสุดฤทธิ์สุดเดชตอนนั้น
ลองดู
งานแรกเลยล่ะซีรีส์ไว้ถึงมันนะ
เนาะ
ซีรีส์ไม่ใช่ MV ด้วยนะ
เนื้อตัวนั้นพ่อแย่นั้นไหม
อืม
สีฮอดสกลแล้วตู้เอิญกลับมาได้อีกที่หนึ่ง
เพียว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 
พี่เซ็กเพล
ยังเดียว
เออ
เอิญมาจะตีหาว่าที่บัดตายหาโมงแรง
เอาพี่ล่าสุดหนูก็เจอแกพี่เซ็กเพลอะ
อืม
แล้วแกคือดีมากแกสู้แดดสู้และสู้ลมมากแกเป็นคนแบบเออ
หลังจากท
นางเอกของเรา
หลังจากทำซีรีส์เรื่องนั้นเสร็จแล้วก็หายเลยใช่ไหมครับ
ไม่ยังอยู่ยังแบบว่าที่
ไม่ใช่ยังมีซีรีส์อีกอะไรอีกไหม
เอ่อบ่ได้บ่ได้รับงานเสียงซีรีส์แล้วนอกจากงานพ่อใหญ่โจ
เออ เออ
คือพ่อใหญ่โจก็จะแบบว่าควรที่เสื้อเสียงนี่ได้เราก็จะเอาไมค์มา
เออ
แต่ว่าส่วนมากนะเพชรจะไม่รับงานเสียงเพราะว่าบ่ค่อยเก่งเรื่องเสียงอย่างงานมันพลาดนะสินะ
เออ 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 ใช่ใช่ใช่
กลัวงานมันพลาดเพราะว่า เพราะว่ามันต้องมีคนแบบเก็บเสียงต้องมี
ใช่
คือเราเริ่มกองอะวันนี้คือบ่ายโมง
อืม
แล้วเราก็ต้องปิดกองตอนสิบเจ็ดนาฬิกาเพราะน้องอะมีงานต่อ
โอ้ย อืม อืม
เรามีงานต่อมันก็เลยกลายเป็นกดดันว่าข่อยกันแล่นสู่ฟัดก็แต่โชคดีมากคือ
อืม
location ใช้ได้หมดเลยอะ
อืม
เป็น location งามๆบ้านอะไรนะ
บ้านงาม บ้านน้ำเงิน
อืม
มาถึงปุ๊บ เจอบ้านปั๊บ
ใช่ มาถึงปุ๊บคือหนูบอกเลี้ยวเลี้ยวเลี้ยวไปเลี้ยวคือเลี้ยวเลี้ยวแบบเราก็บอกเลี้ยวเลี้ยวเลี้ยว
ดูว่า
น้ำเพชรผ้ามา น้ำเพชรเลือกเอา
ตอนนี้คือนอนอยู่บนรถคามือ
นอนนี่ทั้งรถมันแม่นเปื่อยแล้วติว่าเอาลูกลงมา
เออ
บอ
อะ
เราไปเบิ้งอยู่
ห่อนก็ยังเนี่ย
คลิปนี้นะแล้วเดี๋ยวพี่แมนก็จะเข้า
ลมผ่า
อุ้ยหอนปันนี้ให้ลูกผมผ่า
ซี lip sync เพลงนะครับ คนเมาก็มีหัวใจนะครับ
ให้อยู่ในรถ
on air วันที่
ไข่
25 มกราคมนี้นะฮะ 9 โมงนะฮะทางช่องสาวน้อย
นางตื่นมาแล้วนางก็ถามตุ๊กตาไปไหน
ลำเพลินอินดี้เรคคอร์ดนะครับ
ไอ้
แล้วก็จะมี teaser สองตัวนะฮะ
ลูกกานอน ที่เสือสองตัวค่ะ บอกเลยว่า
ดึกๆนะฮะ 20 ดึกๆ
ยี่สิบดึกๆ แต่ว่าจะลงวันที่ยี่สิบเอ็ดใช่ไหมพี่
แล้วแต่อารมณ์
ยี่สิบเอ็ดเช้า
ยี่สิบเอ็ดเช้าเพราะว่า
ยี่สิบเอ็ดยี่สิบสามปล่อยได้เชื่อ
เออดึกๆ
ยี่สิบเอ็ดยี่สิบสาม
ที่เซอร์ปล่อยยี่สิบเอ็ด
เออ
แล้วก็ยี่สิบห้า
ยี่สิบสาม
เออ
ลงของจริง
ดึกๆนะนะ
คือก็หนูอะส่งบทให้นางใช่ไหม
อย่าส่งมาเยอะ เดี๋ยวเดี๋ยวหัวสมองเขาจะเยอะอีก
ก็จะ ใช่ไงไม่ก็ส่งบทพอส่งบทให้นางปุ๊บอะนางก็บอกว่าสุดยอด เราก็คิดว่านางอะอ่านบททันละจ้าหนูก็เลยแบบว่าอุ้ยนางคงอ่านบทหนู
เออเออ เออ
แล้วพอวันนี้นางก็
ไม่ไม่กดดัน
ไม่กันนะ
ไม่กดดันเลย
นี่ไม่กดดัน
ไม่กันนะ
เตรียมเสื้อแล้ว
เปลี่ยนเสื้อ
ถ้าเตรียมเสื้อแล้ว
ไอใส่กางเกงตัวนั้นเป็นบอจ้ะ
เออ
พอวันนี้มาบอกว่า
เออ
เจ้าก็หูจักข่อยตัว
เออ
เจ้าไอ้ไอ้เจ้าอ่านบทไป เจ้าก็หูจักข่อยตัว
เออ เออ
สรุป
เออเนี่ยเวลาคุยบทนะ คุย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 ไปเนี่ย
คุย
แล้วก็อันแล้วต้องต้องบังคับด้วยอนุมัติใช่ไหมอนุมัติคือจบแล้วนะ
ไปเออ ไม่บางทีก็คือ ไม่ไม่ไม่ได้อ่านบทกับหนูเลยหนู create
ดีเด้อเจ้าไม่เจ้าเจ้าไปตัดคลิปไฟไปตัดคลิปเขาใส่เขากี้ไฟมาเอาคลิปไฟเจ้า
แล้วเราพี่
ไปใส่เอฟเฟกต์
เดี๋ยวเดี๋ยวโอเคคลิปนี้แค่นี้นะครับสวัสดีครับ เดี๋ยวผมไปงานแล้วนะครับทุกคนสวัสดีครับ